หน่วยการเรียนรู้ที่สาม ลิลิตตะเลงพ่าย ความเป็นมา แต่งขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนเรศวรมหาราช โดยตั้งชื่อเลียนชื่อวรรณคดีเรื่องยวนพ่าย และดำเนินเรื่องตามพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาฉบับพันจันทนุมาตรเจิม สันนิษฐานว่าน่าจะเริ่มแต่งขึ้นในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้แต่ง สมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระปรมานุชิตชิโนรส ลักษณะคำประพันธ์ แต่งด้วยร่ายสุภาพและโคลงสุภาพ ได้แก่ โคลงสองสุภาพ โคลงสามสุภาพ และโคลงสี่สุภาพ เรื่องย่อ เริ่มเรื่องด้วยการสรรเสริญพระเกียรติพระมหากษัตริย์ จากนั้นกล่าวถึงการเสด็จขึ้นครองราชย์ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ฝ่ายพระเจ้าหงสาวดีทราบว่ากรุงศรีอยุธยามีการผลัดแผ่นดิน จึงมีพระราชบัญชาให้พระมหาอุปราชายกทัพมาตีกรุงศรีอยุธยา สมเด็จพระนเรศวรและสมเด็จพระเจ้าเอกาทศรสจึงยกทัพไปรบ ในคราวนั้นช้างทรงของทั้งสองพระองค์ตกมันวิ่งเตลิดเข้าไปกลางกองทัพของศัตรู สมเด็จพระนเรศวรมหาราชจึงกล่าวถ้อยคำเชิญพระมหาอุปราชาออกรบ และสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงฟันพระมหาอุปราชาขาดคอช้าง สิ้นพระชนม์ หลังจากเสร็จศึกสมเด็จพระนเรศวรมหาราชจึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างสถูปสวมพระศพพระมหาอุปราชา และทรงปูนบำเหน็จแก่ผู้มีความดีความชอบ รวมถึงลงโทษแม่ทัพนายกองผู้ที่ตามเสด็จไม่ทัน วิเคราะห์คุณค่า คุณค่าด้านเนื้อหา การให้ข้อคิดและคติธรรมเกี่ยวกับการไม่ประมาท การมีความอุตสาหะ การใช้สติปัญญา ไหวพริบ คุณค่าด้านสังคมและวัฒนธรรม ความเชื่อเรื่องลางบอกเหตุ ความเชื่อเรื่องฝัน ความเชื่อเรื่องสวรรค์ชั้นฟ้า คุณค่าด้านวรรณศิลป์ กลวิธีการเล่าเรื่อง โดยการแสดงภาพแบบคู่ขนาน ทำให้เห็นภาพกษัตริย์ผู้มีความขลาดกลัว และกษัตริย์ผู้มีความกล้าหาญ กลวิธีทางภาษา เลือกใช้คำที่ทำให้เกิดความไพเราะทั้งเสียงและความหมาย สร้างอารมณ์สะเทือนใจให้ผู้อ่านเห็นภาพ และมีความรู้สึกร่วมไปกับตัวละคร